แบบงมมั่วซั่ว แหลมกินแหลน
กรอก
แหลมกินแหลนโทเทนมันจะอยู่แถวถนนป่าวะ ไม่รู้บ้านใหญ่บ้านใหญ่มันจะอยู่ตรงไหนวะพี่เซฟ บันไดเนี่ย
อันนี้ใต้ดินนี่หว่า ลินลินลิน
ลินลินจะหายละ มันเฟดมาบ้านใหญ่ เจ้าของช่องเราทำได้ทุกอย่างเลยเหรอ นี่ผมทำได้หมดแหละจริงๆอ่ะ ผมเป็นคนที่ไม่เลือกงานไม่ยากจน เอ้ย
เอาใครเอาใครลินเอาใคร
เอากูไงกูไม่ได้จุดแล้ว
เอากูดิ
โอเค หาโทเทมก่อน
อ๋อมันใช้เทอร์โม
เฮ้ยหูฟังมันดีจัดเลย
หูฟังอีสปอร์ต
หูฟังก็ดีอ่ะ
หูฟังอีสปอร์ต อีสปอร์ต อีสปอร์ตเกิร์ล ไม่มีเหรอ มันต้องมีโทเทมดิเนี่ย บ้านใต้ดินเว้ยจะไม่มีได้ยังไง ผมทำได้
โยกไปสัตว์
งานกราฟิก ตัดวิดีโอ ปั้นโมเดล ทรี ดี วาดรูปทำ ทู ดี แอนิเมชันจริงๆผมทำได้หมดอะแต่ผมทำไม่สุดแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้
เป็นเป็ด
<laughs> ใช่ ทำได้ทุกอย่าง
รู้การใช้ทูแต่ทำไม่ทำได้ไม่สุด ไม่ใช่ทำให้เป็นสุดทำได้ไม่สวย
ใช่ แต่ถ้าฝึกฝนอะเราฝึกฝนเรื่อยๆยังไงก็ก็ได้เลยกูคิดว่านะฝึกฝึกฝนแบบ
เอี้ยไอ้แม่ง ทางเข้าแล้วสัตว์
ทุกวัน แต่เอาง่ายคือเรามีความรู้เบื้องต้นเท่านั้นแหละ ที่จะทำพวกเนี้ย ระบบ stream อะไรพวกนี้ผมก็เซตเองจริง VTuber ผมก็ทำได้นะ ระบบ VTuber
มีโทเทมไฟ
แกะไปเลยเทมไฟอ่ะ
ไปเลยปะ
เออ
ไปเลยนะ
โทเทมมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงเนี่ยถนนอะ
มันไม่สวยมั้งตรงถนนอ่ะถนนแบบกลางไหมหรือว่าขอบ
ขอบ
ถ้าขอบก็แกะไปเลย ไม่คุ้มหรอกตรงนี้ดีกว่า แกะได้แกะเลยนะ เพราะว่า เผื่อมันเป็น
เอ้า
เผื่อมันเป็นกลืนกิน อยู่ขอบฝั่งไหน บ้าน บ้านใหญ่เป็นบนกลางนะ
มันเล่นกันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
บ้านใหญ่เป็นบนกลางโทเทมเป็น
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ล่างกลางมั้ง กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย โทเทมเป็นล่างนะไอ้ที่บูนเนี่ย ล่างกลางนะน่าจะล่างกลางมั้ง เดา
อยู่บนขวา
เออ เออล่าง
เออ อยู่กลางขวาเออ
หิวนะมาหิวเพื่อน
ไป
ไม่ใช่อันนั้นมันซ้าย อันนั้นมันซ้ายบนเด่นประมาณซ้ายบนซ้ายกลางอ่ะ
กลับด้านแหละ กลับด้าน
<laughs>
มองแบบกลับด้าน
ต้องเราต้องมองหันหน้าเข้าทางบ้านใหญ่อ่ะเออ
มีโทเทมอยู่อีกอันหนึ่งอยู่ บ้านใหญ่เหรอ
ตรงไหนอ่ะ
มันล็อกอยู่อะโทเทม
อยู่ใน อยู่ในบ้านเลยเหรอ หรือว่าข้างนอก
อยู่ตรงข้างนอก
โอเคเอาไว้นั่นแหละ
ข้างนอกข้างหลังอะ
โอเคโอเคเฮ้ยสวยอยู่นะทั้งนั้นโอ้ยยังไม่ไม่ไปส่องไฟไม่ทันหรอเพื่อน มันเฟสสองแล้วเหรอถ้าเฟสสองเดี๋ยวกูแลกเลือดให้มันเลย
ใช่
ไม่งั้นโดนซ้ำแน่อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอสวยอยู่ เดี๋ยวกูแลกให้มันเลย แล้วทำไมมันยังห้ามฮิวอยู่อ่ะคืออะไรอ่ะ ไปทำอะไรมาเพื่อนมันฮิวไม่ได้เอ้า ลาลีน่าอยู่ไหนวะ อ๋อหรือว่ามันเป็นโทเทมวะโอเคเห็นเห็นลาลีน่าแล้ว น่าจะล่วงนะ อ้าวแล้วไงมาเจอกูกูรอส่องไฟอยู่จะรั่ว เจ็ดโด ล่วงอ้าว มาล่วง
อ้าว โอเค
บัด บัดไปก่อน ยังก่อน เออ อยู่ในใจเฮ้ย อยู่ในใจเหรอ
เออเกี่ยวกันนะ
มีเสาขาว ไปหา หรือหรือใครไปรู้นั่งอยู่ขอบแมป มันเฟดหาเจอแล้ว ช่วยได้ช่วยได้
เห็นไม่เห็น
ดึงอะไรดึงเลย ดึงเลย มันมานะระวังนะระวังนะ อย่าบอกนะว่าซ้ำกู
เข้าบูนสิครับ
ไม่ไม่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ น่าจะตามเจน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อยู่ไหนเพื่อน
อะไรอะ
เข้าไปข้างในกูช่วยไม่ได้นะ มันไม่มีบูนนะข้างในอ่ะ <laughs> เล่นข้างนอกดีกว่าไม่ค่อยคุ้มอ่ะเล่นข้างในอ่ะ
ทันไง
เดี๋ยวฮิวให้เป็นนะโอเคโทเทมกูอยู่นี่ แกะก่อน <laughs> เพิ่มนะ มันมีจุดโทเทมหรือเปล่าไม่รู้ เออ ซารีน่า แม่งกูจะรอส่องไฟ เฟดมาเจอกูกูแบบกูงง ไม่เข้าใจเฮีย แล้วนั่นไปเล่นทำไมข้างบนอ่ะมี balance เหรอ
ไอ้กูงง
เพื่อเล่นอยู่บ้านใหญ่เดี๋ยวรอช่วย
คนเครื่องคนเครื่องตอนนี้
โอ้โห อัพไม่ทัน ล้มว่ะ ทำไมคนที่จะไปรอช่วยแม่งโดนเสมอวะ เห็นกู อะไร คือแบบ คนรอทำไมซวยวะเอ้ย ใครวิ่งบ้านใหญ่อะระวังนะ โอเค ดึงเลยนี่เลย มันอยู่ในวอยดึงแล้วฮิวเลย อ้าวเฮ้ย
วิ่งแล้ว
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เอาดีนะมัน
คืออะไร
<laughs> อีกประตูอยู่ไหนอ่ะ
คืออะไรวะ
เฮ้ยสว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 ย
อยู่อยู่ เสาเชนแน็กแหละข้างหลัง
เปิดเลยเปิดเลย
บัดเดียวบัดเดียว
สวยไอ้นั่นบล็อก อ้าวไอ้นั่นล้มแทน เชียละ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอช่วยมัน
แต่เราก็จะตายทั้งคู่ <chuckles>
ได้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 กูมีไฟฉายอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กูส่องให้มันได้
อีกประตูอยู่อยู่อยู่ไหนอะอยู่ตรงข้ามมันเลยปะ
โอ้แม่ง เอากูนะ เจินต้องไปดึงมันเลยอ่ะ มันเฟดเอากูแน่ต้องไปเลย เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
เอากู
โอ้โหเชียร์ละ โอ้ช่วยไม่ได้ละ กูต้องออกละ ไม่ได้ไม่ได้ไปไปไปเฮ้ยเจินไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหกะว่าจะไปฮิวก่อนไม่ได้แล้วทางนั้นละ
มันกดดันเลย
กูกะว่าจะให้เจนอยู่บูนก่อนแล้วเดี๋ยวไป reset ใหม่ แต่ถ้าวิ่งมาวันนี้ก็เรียบร้อย คือแบบ จะช่วยไหม ไม่ได้ช่วยเลยเกมนี้ โทษช่วยไม่ได้วะ มันด่าเลยเห็นไหมเฟลิน่า ด่าเลย อะไรไม่รู้ เอส บี ไว้ก่อน คนจีนทัวร์ พิมพ์แบบนั้น
How's it supposed to feel?